6 ราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะเป็นราศีไหนบ้าง ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ ก็เข้าช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าดวงชะตาของใครจะมาแรงแซงทางโค้งในเรื่องของโชคลาภเอาละครับ ตั้งใจฟังดีๆครับ วันนี้พี่หมอมาพยากรณ์ให้ทุกคนเป็นแนวทางครับ ราศีแรกครับคือชาวราศีตุลครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับ ดวงชะตาของคุณครับ เรียกว่าเป็นดวงที่มีจุดที่โดดเด่นนะครับ โดยเน้นไปในเรื่องของโชคลาภลอยนะครับ เพราะดาวอาทิตย์ครับ ดาวตัวแทนดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรทับราศีของคนราศีตุลเลย นั่นหมายความว่าคนราศีตุลครับ มีโอกาสมากๆเลยที่จะมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของลาภลอยหรือรายได้ที่เข้ามาแบบฟุกๆมาแบบงงๆกันเลยทีเดียวครับ สื่อนำโชคของคนราศีตุลครับ ดวงของคุณครับ ลองพิจารณาดูเลขรอบตัวของคุณเอง วันเดือนปีเกิดอายุเบอร์โทรศัพท์ ปีพศเกิด สีโชคดีครับคือสีแดง สีชมพู สีส้มครับ เลขโชคดีคือเลข 135 ครับ เสริมดวงทำสังฆทานและก็ถวายพระประจำวันเกิดของตัวเองครับ จะได้เฮงปังยกระดับอย่างแน่นอนครับชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎดวงชะตาของคุณครับ เรียกได้ว่าที่ผ่านมานี่นะครับ สะดุดติดขัดมีปัญหารายรับไม่พอรายจ่ายนะครับ เป็นจังหวะที่ดวงชะตานี่ถือว่าเหนื่อยไหมต้องต่อเลยว่าที่ผ่านมาเหนื่อยมาก แต่คราวนี้ครับดวงชะตาคุณก็จะเริ่มยิ้มได้แล้ว เพราะดาวลาภะโคจรเข้าในเรือนการเงินของคนราศีกรกฎ นั่นหมายความว่าคนราศีกรกฎจะมีโอกาสเรื่องของรายรับที่เข้ามานะครับ ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เฮงไปหมด โดยเฉพาะสำหรับสายเสี่ยงโชคทั้งหลายครับ จับตาดีๆเพราะดวงคุณมีเกณฑ์จะมีโชคใหญ่ครับ สื่อนำโชคครับ ดาวลาภะไปสถิตอยู่ในเรือนการเงิน แสดงว่าลาภเกิดจากทรัพย์สินเงินทอง ก็ลองพิจารณาตัวเลขนะครับ เช่น บุ๊กแบงค์เลขท้าย 3 ตัว บัตรเครดิต บัตรเดบิต เลขท้าย 3 ตัว หรือใครครับที่ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารนะครับ ลองดูนะบัตรคิวของคุณ จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้แบบปาฏิหาริย์เลยทีเดียวครับสีโชคดีครับคือสีขาวสีฟ้าครับเลขโชคดีคือเลข 206 มันทำบุญครับช่วงนี้ครับทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน ทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงทานจะเป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาครับต่อมาครับชาวราศีธนูครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนั่นเองครับดวงชะตาของคุณครับในช่วงต้นเดือนนี้ครับเรียกว่ามีจุดพีคในพีคนะครับเรื่องของรายได้การทำมาหากินนะฮะใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงก็มีเกณฑ์ที่ดีครับโดยเฉพาะนะครับมีดวงดาวนะไปสัมพันธ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคให้เห็นแบบชัดเจนเลยครับเนื่องจากดาวลาภะไปสัมพันธ์อยู่ในเรือนปุตตะนั่นหมายความว่าคนราศีธนูเนี่ยมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงนะครับใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่เข้ามาแบบเต็มคาราเบลครับคือนำโชคครับปุตตะแปลว่าเด็กครับลองพิจารณาดูนะครับบุตรบริวารลูกหลานหรือแม้กระทั่งลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับจะเอาโชคเอาลาภมาให้คุณก็ลองดูครับวันเดือนปีเกิดอายุตัวเลขนะครับของเด็กหรือใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงไปซื้อกับเด็กนะฮะนั่นแหละครับจะทำให้คุณเกิดโชคลาภครับสีโชคดีครับคือสีเทาสีแดงสีชมพูครับเลขโชคดีคือเลข9เลข1เลข3ครับหาโอกาสครับทำบุญกฐินนะครับเป็นประธานก็ได้นะครับหรือร่วมบุญสร้างกฐินนะฮะจะได้สร้างบริวารสร้างความมั่งคั่งสร้างบุญเสริมดวงชะตาครับคนราศีมังกรครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับดวงชะตาของคุณก็มีจังหวะที่ดีครับเดือนนี้ครับเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมังกรมากๆเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของชีวิตส่วนตัวรวมถึงเรื่องของรายได้และโชคลาภที่เข้ามาแบบจัดเต็มรัวๆช่ำๆให้ราศีมังกรเนี่ยครับใครที่เคยเป็นหนี้เป็นสินนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินมีแต่รายจ่ายแต่คราวนี้ครับคุณจะมีรายรับเข้ามาแบบเรียกว่าหล่นทับกันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภครับดาวลาภะโคจรเข้าในเรือนการงานแสดงว่างานของคุณจะมีความก้าวหน้าคึกคักหยิบจับอะไรก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับใครที่จะทำธุรกิจกิจการก็มีโอกาสเติบโตครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นลองพิจารณาดูครับตัวเลขในสถานที่ทำงานเช่นเลขที่ออฟฟิศนะครับสถานที่ตั้งเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศนะฮะเลขบัตรพนักงานของคุณนี่แหละครับจะทำให้คุณเกิดโชคครับสีโชคดีครับคือสีเหลืองสีเทาครับเลขโชคดีคือเลข209ครับช่วงนี้ต้องไปทำบุญนะครับไหว้พระพิฆเนศนะโดยเฉพาะพระพิฆเนศที่ห้วยขวางเป็นมงคลเสริมความสำเร็จครับราศีมีนครับดวงชะตาของคุณก็มีเรียกว่าจังหวะและโอกาสที่จะ มีโชคใหญ่ ๆ เข้ามาไม่แพ้กับราศีอื่นเลยนะครับ คนราศีมีนนี่ดาวลาภะคือดาวเสาร์ครับโคจรนะครับ เล็งดาวศุกร์ที่จรมาส่งผลถึงกับดวงชะตาของคนราศีมีน คนราศีมีนนี่ที่ผ่านมานี่ครับเฉียดไปเฉียดมาครับ คราวนี้ครับมาเน้นๆมาเต็มๆนะครับสำหรับสายเสี่ยงโชคทั้งหลาย นะครับสื่อนำโชคครับดาวลาภะเนี่ยนะครับซึ่งไปสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะ นั่นแสดงว่าเพื่อนจะให้โชคนะครับ สังคมนะครับจะมีช่องทางมีโอกาสดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับตัวเลขที่จะทำให้คุณเกิดโชคลาภก็มาจากเพื่อนฝูงคนรอบข้างคนใกล้ชิด นะครับ เป็นจังหวะที่ดีก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพื่อนโดยเฉพาะนะครับดาวศุกร์นี่เป็นเพื่อนผู้หญิง นะครับ จะทำให้คุณเกิดโชคลาภนะครับ และผู้หญิงคนนี้ต้องหน้าตาบุคลิกดีดูดีมีรักยิ้มด้วยนะครับ แต่งตัวสวยแต่งตัวแพง แต่งตัวหรูนะครับ จะให้โชคให้ลาภคุณครับ โชคดีครับคือสีดำสีม่วง สีฟ้าครับ เลขโชคดีคือเลข 876 ช่วงนี้ดวงเด่นมากๆ หาโอกาสครับไหว้พระแม่ลักษมีนะครับ โดยเฉพาะ ที่ เกสรพลาซ่าห้างนี้นะครับ ชั้น 4 เลยนะครับ ไปเสริมเสน่ห์เสริมเรื่องของโชคลาภด้วยครับราศีสิงห์ครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับดวงชะตาของคุณในช่วงจังหวะนี้ครับมีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากๆนะครับ เรื่องของรายได้นะครับ เรื่องของโอกาสการทำมาหากิน เน้นๆที่เห็นอยู่เนี่ยคนราศีสิงห์นี่นะครับ เรื่องของโชคลาภนี่เข้ามาแบบจัดเต็ม เพราะดวงดาว นะครับ ส่งผล โดยเฉพาะอย่างที่บอกไปเรื่องของโชคลาภคือดาวลาภะครับโคจรเข้าในเรือนพันธุ นั่นหมายความว่า ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ที่จะมีลาภที่มั่นคง พันธุยังหมายถึงสถานที่ด้วย สื่อนำโชคของคุณครับสถานที่ก็คือที่บ้าน นะครับยวดยานพาหนะก็ลองพิจารณาดูตัวเลขเหล่านี้นะหรือคนสูงวัยผู้มีพระคุณของคุณนะครับ คนสูงวัยในบ้านของคุณ จะให้โชคให้ลาภคุณครับ สีโชคดีครับคือสีฟ้าสีเทาสีม่วงครับเลขโชคดีคือเลข 6 9 7 และที่สำคัญครับ ดวงดีไม่พอครับต้องเสริมบุญด้วยครับ หาโอกาสครับไปทำบุญสร้าง โบสถ์นะครับ สร้างวิหารนะฮะยกช่อฟ้าเป็นมงคลเสริมชะตาครับ